โอเค สุริยนมัสการะเอ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ตามองมือลำตัวตรง หายใจออกพับตัว มือวางข้างฝ่าเท้า ศีรษะจดหัวเข่า หายใจเข้าเงยหน้า ขึ้น flat back ยืดอก หลังตรง หายใจออกถอยเท้าทั้งสองข้างลงด้านหลังหนีบศอก ยุบตัว หายใจเข้าสไลด์ขึ้น up dog หายใจออก downward facing dog เท้าแยกออกห่างเท่าช่วงสะโพก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าก้าวเท้าทั้งสองข้างขึ้นด้านบน flat back หายใจออกพับตัวศีรษะจดหัวเข่า หายใจเข้าวาดแขนขึ้น เหนือศีรษะ ผ่อนคลายลดมือลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกพับตัว มือวางข้างฝ่าเท้า หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น flat back หายใจออกถอยเท้าทั้งสองข้างลงด้านหลังหนีบศอกยุบตัว หายใจเข้าสไลด์ขึ้น up dog หายใจออก downward facing dog หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าก้าวเท้าทั้งสองข้างขึ้นด้านบน flat back หายใจออกพับตัวศีรษะจดหัวเข่า หายใจเข้าวาดแขนขึ้น เหนือศีรษะ ผ่อนคลายลดมือลง สุริยนมัสการะบี หายใจเข้างอเข่าเหยียดแขนขึ้น chair pose หายใจออกพับตัวมือวางข้างฝ่าเท้า หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น flat back หายใจออกถอยเท้าทั้งสองข้างลงด้านหลังหนีบศอกยุบตัว หายใจเข้าสไลด์ขึ้น up dog หายใจออก downward facing dog บิดเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศา ก้าวขวาขึ้นด้านบน หายใจเข้ายกลำตัววาดแขนขึ้น นักรบหนึ่ง วางมือ ถอยขวา หายใจออกหนีบศอกยุบตัว หายใจเข้าสไลด์ขึ้น up dog หายใจออก downward facing dog บิดขวา สี่สิบห้า องศา ก้าวซ้ายขึ้นด้านบน หายใจเข้ายกลำตัววาดแขนขึ้น นักรบหนึ่ง วางมือถอยซ้าย หายใจออกหนีบศอก ยุบตัว หายใจเข้าสไลด์ขึ้น up dog หายใจออก downward facing dog ส่งสะโพกขึ้นสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าก้าวเท้าทั้งสองข้างขึ้นด้านบน flat back หายใจออกพับตัวศีรษะจดหัวเข่า หายใจเข้างอเข่าแล้วเหยียดแขนขึ้น chair pose ครับ ผ่อนคลายแล้วยืนตัวตรงครับ